สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนที่ 21 เงาของคนโลภคืบคลาน ตลาดวันนี้ดูคึกคักเป็นพิเศษผู้คนเดินขวักไขว่จับจ่ายซื้อของกันอย่างสนุกสนานลี่เอ๋อยิ้มแย้มแจ่มใสขายอาหารและผักของลี่เอ๋อจนแทบไม่มีเวลาพัก เนื้อตุ๋นร้อนๆผักสดๆใหม่ๆจ้า ลี่เอ๋อตะโกนเรียกลูกค้าเสียงใสๆของลี่เอ๋อดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา ข้าขอซื้อเนื้อตุ๋นถ้วยหนึ่งจ้า เอาผักกาดขาวหนึ่งกำด้วย ลูกค้าหลายคนเข้ามาซื้ออาหารและผักของลี่เอ๋อทำให้ลี่เอ๋อขายดีเป็นเทน้ำเทท่า วันนี้ขายดีจริงๆแฮะ ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองด้วยความดีใจ แต่แล้วความสุขของลี่เอ๋อก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาลี่เอ๋อด้วยท่าทางไม่เป็นมิตร สวัสดีแม่ค้าคนเก่ง เสียงแหบๆของชายชราคนหนึ่งดังขึ้น ลี่เอ๋อเงยหน้าขึ้นมองก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าเป็นใคร ปู่ท่านมาทำอะไรที่นี่ ลี่เอ๋อถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา อะไรกัน นี่หลานจำปู่ไม่ได้หรือไง หวังไท่กงสยะยิ้ม ข้างๆหวังไท่กงมีหวังเอ้อยืนกอดาอกมองลี่เอ๋อด้วยสายตาเยาะเย้ย แล้วนั่นอาหวังเอ้อก็มาด้วย ลี่เอ๋อพึมพำลี่เอ๋อรู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่เห็นคนทั้งสองนี้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งลี่เอ๋อนึกถึงความโหดร้ายที่พวกเขาเคยทำกับครอบครัวของลี่เอ๋อ พวกท่านมีธุระอะไรกับข้า ลี่เอ๋อถามเสียงแข็ง ไม่มีอะไรมากหรอกน่า หวังไท่กงตอบ ข้าแค่ได้ยินว่าเจ้าขายของดีก็เลยอยากจะมาเยี่ยมเยียนหลานสักหน่อย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็เชิญพวกท่านกลับไปได้เลย ลี่เอ๋อพูด เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไล่กันสิ หวังเอ๋อพูด ข้ายังมีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าอีกเยอะ ข้าไม่มีอะไรจะคุยกับพวกท่าน ใจคอจะไล่ญาติไล่พี่เลยหรือไง หวังไท่กงพูดด้วยน้ำเสียงตัดพ้อ พวกท่านไม่ใช่ญาติของข้า ลี่เอ๋อตอบกลับ พวกท่านมัน ลี่เอ๋อกลืนคำพูดของตัวเองลงไปลี่เอ๋อไม่อยากมีเรื่องกับพวกเขาในตลาด เอาละละข้าไม่อยากทะเลาะกับเจ้า หวังไท่กงพูด ข้าแค่มีข้อเสนอเล็กๆน้อยๆมาเสนอให้เจ้า ข้อเสนออะไร ลี่เอ๋อถามอย่างระแวดระวัง ก็เห็นว่าเจ้าขายของดีนี่ปู่ก็เลยอยากจะขอส่วนแบ่งจากกำไรของเจ้าบ้าง อะไรนะ ลี่เอิดวาด พวกท่านจะมาขอส่วนแบ่งจากข้าเนี่ยนะ ใช่แล้ว หวังเอ้อตอบ ในฐานะที่พวกข้าเป็นญาติผู้ใหญ่ของเจ้า เจ้าควรจะตอบแทนบุญคุณของพวกข้าบ้าง พวกท่านเคยทำอะไรดีๆให้ข้าบ้าง นอกจากไล่พวกข้าออกจากบ้าน นั่นมันก็เรื่องในอดีต หวังไท่กงพูด ตอนนี้พวกข้ามาดีๆนะ เจ้าก็ควรจะดีกับพวกข้าบ้าง ไม่มีทาง ลี่เอ๋อตอบเสียงหนักแน่น ข้าไม่มีวันให้เงินพวกท่าน เจ้าแน่ใจนะ หวังเอ้อขู่ ถ้าเจ้าไม่ให้ดีๆ พวกข้าอาจจะต้องใช้กำลัง พวกท่านกล้าทำร้ายข้าเหรอ ลี่เอ๋อถาม ทำไมข้าจะไม่กล้า หวังเอ้อแสยยิ้ม ลี่เอ๋อมองหน้าพวกเขาด้วยความโกรธแค้นลี่เอ๋อรู้ว่าคนพวกนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยพวกเขายังคงเห็นแก่ตัวโลภและพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ออกไปจากแผงของข้าเดี๋ยวนี้ลี่เอ๋อตวาดไล่พวกเขา หวังไทกงและหวังเอ้อมองหน้ากันครู่หนึ่งแล้วก็เดินจากไปแต่ก่อนไปหวังเอ้อหันกลับมามองลี่เอ๋อด้วยสายตาอาฆาต เจ้าจะต้องเสียใจเขากล่าว ลี่เอ๋อยืนกำมือแน่นมองตามหลังพวกเขาไปจนลับสายตาลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนมีเงาดำมืดคืบคลานเข้ามาใกล้ ข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านทำร้ายพวกเราอีกลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองข้าจะปกป้องครอบครัวของข้าให้ดีที่สุด ตอนที่ 22 การต่อรองที่เสียเปรียบ หลังจากที่หวังไท่กงและหวังเอ้อจากไปลี่เอ๋อก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างมากลี่เอ๋อรู้ว่าคนพวกนั้นไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่พวกเขาจะต้องกลับมาอีกและคราวนี้อาจจะมาพร้อมกับแผนการที่ร้ายกาจกว่าเดิม ข้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มวางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นลี่เอ๋อคิดถึงวิธีการที่จะปกป้องครอบครัวและทรัพย์สินของลี่เอ๋อจากคนพวกนั้น วันรุ่งขึ้นขณะที่ลี่เอ๋อกำลังขายของอยู่ที่ตลาดหวังไท่กงและหวังเอ้อก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งพวกเขาเดินเข้ามาหาลี่เอ๋อด้วยท่าทีคุกคาม สวัสดีหลานรักหวังไท่กงทักทายด้วยน้ำเสียงเสแสร้ง พวกท่านมาทำอะไรที่นี่อีกลี่เอ๋อถามเสียงเย็น ข้าก็บอกแล้วไงว่าข้ามีข้อเสนอจะมาเสนอให้เจ้าหวังไท่กงตอบ ข้าบอกไปแล้วว่าข้าไม่สนใจข้อเสนอของท่าน อย่าเพิ่งปฏิเสธสิฟังข้าก่อน ข้าไม่มีอะไรจะฟัง ถ้าเจ้าไม่ฟังดีๆเจ้าจะต้องเสียใจหวังเอ้อขู่ พวกท่านจะทำอะไรข้า เจ้าก็รู้ว่าพวกข้าทำอะไรได้บ้าง ลี่เอ๋อนึกถึงวันที่พวกเธอถูกขับไล่ออกจากบ้านลี่เอ๋อไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกว่ามาลี่เอ๋อพูดเสียงเบา ดีมากหวังไท่กงยิ้มอย่างพอใจข้าจะให้เจ้าแบ่งกำไรให้พวกข้าครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งลี่เอิดวาดไม่มีทาง ทำไมจะไม่มีทางหวังเอ้อพูดเจ้าก็รู้ว่าถ้าเจ้าไม่ให้ดีๆพวกข้าก็เอาไปอยู่ดี พวกท่านจะทำอะไร เจ้าอยากรู้จริงๆเหรอ ลี่เอ๋อมองหน้าพวกเขาอย่างชั่งใจลี่เอ๋อรู้ว่าคนพวกนี้พูดจริงพวกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ก็ได้ลี่เอ๋อพูดเสียงสั่นข้าจะแบ่งให้พวกท่านแต่ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งข้าจะให้พวกท่านแค่1 ใน 3 1 ใน 3น้อยไปหวังไท่กงส่ายหน้า ถ้าพวกท่านไม่เอาก็กลับไป เจ้าหวังเอ้อกัดฟันกรอด ตกลงหวังไท่กงพูดแต่เจ้าต้องให้พวกขาทุกวัน ตกลง ลี่เอ๋อจำใจต้องยอมตกลงกับข้อเสนอที่เสียเปรียบนี้ลี่เอ๋อรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นลี่เอ๋อต้องปกป้องครอบครัวของลี่เอ๋อให้ได้ แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองข้าจะหาทางเอาคืนพวกท่านให้ได้ ตอนที่ 23 พันธมิตรที่ไม่คาดคิด หลังจากที่ต้องยอมจำนนต่อข้อเสนอที่เอาเปรียบของหวังไท่กงและหวังเอ้อลี่เอ๋อรู้สึกทั้งโกรธและสิ้นหวังแต่ลี่เอ๋อก็รู้ว่าลี่เอ๋อไม่สามารถยอมแพ้ได้ลี่เอ๋อต้องหาทางเอาคืนคนพวกนั้นให้ได้ ข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านมาสูบเลือดข้าไปตลอดลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มวางแผนอย่างลับๆลี่เอ๋อคิดถึงวิธีการที่จะทำให้หวังไท่กงและหวังเอ้อได้รับผลกรรมที่พวกเขาก่อไว้ แต่การจะต่อสู้กับคนพวกนั้นเพียงลำพังไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขามีอิทธิพลในหมู่บ้านและมีคนคอยสนับสนุนพวกเขาอยู่ ข้าต้องการความช่วยเหลือลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อเริ่มมองหาพันธมิตรที่พร้อมจะช่วยเหลือลี่เอ๋อในการต่อสู้ครั้งนี้ลี่เอ๋อคิดถึงเพื่อนบ้านที่ใจดีของลี่เอ๋อพวกเขาอาจจะพอช่วยลี่เอ๋อได้บ้าง วันหนึ่งขณะที่ลี่เอ๋อกำลังขายของอยู่ที่ตลาดก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาหาลี่เอ๋อ สวัสดีแม่ค้าเขาทักทายด้วยน้ำเสียงสุภาพ สวัสดีเจ้ากะลี่เอ๋อตอบอย่างระมัดระวัง ข้าชื่อจางเว่ยเขากล่าวข้าเป็นนักเดินทาง ยินดีที่ได้รู้จักเจ้ากะ ข้าได้ยินเรื่องราวของเจ้ามาบ้างจางเว่ยพูดเรื่องที่เจ้าถูกหวังไท่กงและหวังเอ้อรังแก ลี่เอ๋อตกใจท่านรู้เรื่องของข้าด้วยเหรอเจ้ากะ ใช่แล้วจางเว่ยตอบข้าไม่พอใจกับการกระทำของคนพวกนั้น แล้วท่านจะช่วยข้าได้ยังไง ข้าอาจจะช่วยเจ้าได้จางเว่ยพูดข้ามีข้อมูลบางอย่างที่อาจเป็นประโยชน์ต่อเจ้า ข้อมูลอะไร ข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำที่ไม่ดีของหวังไท่กงและหวังเอ้อในอดีต ลี่เอ๋อตื่นเต้นจริงเหรอเจ้ากะถ้าท่านมีข้อมูลพวกนั้นจริงๆข้าจะขอบคุณท่านมาก ข้าจะให้ข้อมูลพวกนั้นกับเจ้า แต่มีข้อแม้ ข้อแม้อะไร เจ้าต้องสัญญาว่าจะใช้ข้อมูลพวกนี้อย่างระมัดระวังและจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ข้าสัญญาลี่เอ๋อตอบอย่างหนักแน่น จางเว่ยยิ้มดีมาก จางเว่ยเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการกระทำที่ไม่ดีของหวังไท่กงและหวังเอ้อในอดีตลี่เอ๋อฟังอย่างตั้งใจและจดจำทุกรายละเอียด ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคนพวกนั้นเคยทำเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ยังมีเรื่องที่เจ้าไม่รู้อีกมากจางเว่ยกล่าวแต่ตอนนี้เจ้าควรรู้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบพระคุณมากนะเจ้าค่ะท่านจางเว่ยลี่เอ๋อกล่าวด้วยความซาบซึ้ง ไม่เป็นไรจางเว่ยตอบข้าเต็มใจที่จะช่วยเหลือคนดีๆอย่างเจ้า ข้าจะใช้ข้อมูลที่ท่านให้มาอย่างระมัดระวังลี่เอ๋อให้สัญญา ดีมากจางเว่ยยิ้มข้าเชื่อว่าเจ้าจะทำสำเร็จ จางเว่ยจากไปลี่เอ๋อยืนมองตามหลังเขาไปจนลับสายตาลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนได้รับความหวังขึ้นมาอีกครั้ง ข้าจะไม่ยอมแพ้ลี่เอ๋อบอกตัวเองข้าจะใช้ข้อมูลที่ท่านจางเว่ยให้มา เพื่อเปิดโปงความชั่วร้ายของหวังไท่กงและหวังเอ้อให้ได้ ตอนที่ 24 ขยายตลาดสู่ตลาดบ้านผา ถึงแม้ว่าลี่เอ๋อจะขายของได้ดีในตลาดบ้านหลีเกอร์แต่ลี่เอ๋อก็รู้ว่าตลาดยังเล็กเกินไปหากลี่เอ๋อต้องการที่จะหารายได้ให้มากขึ้นลี่เอ๋อก็ต้องขยายตลาดของลี่เอ๋อให้กว้างขึ้น ข้าต้องไปขายของที่ตลาดอื่นบ้างลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มสอบถามชาวบ้านคนอื่นๆว่ามีตลาดที่ไหนน่าสนใจบ้างและลี่เอ๋อก็ได้รับคำแนะนำว่ามีตลาดที่ใหญ่กว่าในหมู่บ้านใกล้เคียง ตลาดบ้านผามีคนเยอะกว่ามากเลยนะลี่เอ๋อป้าหลินบอกถ้าเจ้าไปขายของที่นั่น เจ้าอาจจะขายได้มากกว่านี้ก็ได้ จริงเหรอเจ้ากะลี่เอ๋อตื่นเต้น จริงสิป้าหลินยืนยัน ลี่เอ๋อตัดสินใจที่จะลองไปขายของที่ตลาดบ้านผาลี่เอ๋อเตรียมอาหารและผักจำนวนมากขึ้นและออกเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง การเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่นไม่ใช่เรื่องง่ายลี่เอ๋อต้องเดินเท้าเป็นเวลานานและต้องผ่านป่ารกและลำธารหลายสายแต่ลี่เอ๋อก็ไม่ย่อท้อลี่เอ๋อตั้งใจที่จะไปให้ถึงตลาดบ้านผาให้ได้ ในที่สุดลี่เอ๋อก็มาถึงตลาดบ้านผาจนได้ตลาดแห่งนี้ใหญ่กว่าตลาดในบ้านหลี่เกอร์มากมีผู้คนเดินขวักไขว่และมีสินค้าวางขายหลากหลายชนิด ว้าวตลาดที่นี่ใหญ่จริงๆด้วยลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศที่คึกคักของตลาดบ้านผาลี่เอ๋อเดินสำรวจตลาดและมองหาทำเลที่เหมาะสมในการวางแผงขายของของลี่เอ๋อ ลี่เอ๋อพบว่ามีมุมหนึ่งของตลาดที่คนพลุกพล่านและมีผู้คนเดินผ่านไปมาไม่ขาดสาย ตรงนี้แหละ เหมาะที่สุดแล้วลี่เอ๋อตกลงใจ ลี่เอ๋อวางแผงขายของของลี่เอ๋อและเริ่มจัดเรียงอาหารและผักที่ลี่เอ๋อนำมา กลิ่นหอมของอาหารและผักสดๆของลี่เอ๋อดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่เดินผ่านไปมาพวกเขาหยุดแวะดูและสอบถามลี่เอ๋อว่าขายอะไรบ้าง ข้าขายเนื้อตุ๋นรสเลิศและผักสดๆจากสวนของข้าเองเจ้ากะลี่เอ๋อบอกพวกเขาด้วยรอยยิ้ม น่าสนใจมาก ข้าขอซื้อเนื้อตุ๋นถ้วยหนึ่งชายคนหนึ่งพูด ข้าเอาผักกาดขาวหนึ่งกำหญิงอีกคนเสริม ลูกค้าหลายคนเข้ามาซื้ออาหารและผักของลี่เอ๋อทำให้ลี่เอ๋อขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ลี่เอ๋อรู้สึกดีใจมากที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าในตลาดบ้านผาลี่เอ๋อคิดว่าถ้าลี่เอ๋อมาขายของที่นี่บ่อยๆลี่เอ๋อก็จะสามารถหารายได้ได้มากขึ้น ข้าต้องมาขายของที่นี่บ่อยๆแล้วลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มทำความรู้จักกับพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆในตลาดบ้านผาพวกเขาต่างก็เป็นมิตรและให้การต้อนรับลี่เอ๋อเป็นอย่างดี ลี่เอ๋อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายจากพวกเขาทั้งวิธีการขายของการต่อรองราคาและการดึงดูดลูกค้า ตลาดบ้านผา นี่ดีจริงๆลี่เอ๋อคิดข้าได้ทั้งเงินได้ทั้งเพื่อน ลี่เอ๋อตัดสินใจที่จะมาขายของที่ตลาดบ้านผาเป็นประจำและลี่เอ๋อก็ตั้งใจที่จะทำให้ธุรกิจของลี่เอ๋อเติบโตยิ่งขึ้นไปอีก ตอนที่ 25 คู่แข่งรายใหม่ ความสำเร็จของลี่เอ๋อในการขายอาหารและผักในตลาดบ้านผาทำให้ลี่เอ๋อเริ่มมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งมีลูกค้าจำนวนมากที่ชื่นชอบรสชาติอาหารของลี่เอ๋อและติดใจในความสดใหม่ของผักที่ลี่เอ๋อปลูกเอง อาหารของเจ้านี่อร่อยจริงๆนะลี่เอ๋อ ใช่ข้าไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย ผักของเจ้าก็สดและกรอบมาก ลี่เอ๋อยิ้มด้วยความภาคภูมิใจเมื่อได้ยินคำชมจากลูกค้า แต่เมื่อมีคนเห็นว่าลี่เอ๋อขายดีก็ย่อมมีคนคิดที่จะทำตามลี่เอ๋อบ้างไม่นานนักก็มีพ่อค้าแม่ค้ารายใหม่ๆเริ่มมาขายอาหารและผักในตลาดบ้านผา ดูสินั่นก็ขายเนื้อตุ๋นเหมือนกันเลย ใช่แถมผักที่นางปลูกก็ดูคล้ายๆของลี่เอ๋อด้วย ข้าว่านางคงจะพยายามเลียนแบบลี่เอ๋อแน่ๆชาวบ้านหลายคนเริ่มพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ ลี่เอ๋อมองไปยังแผงขายอาหารและผักของคู่แข่งรายใหม่พวกเขาพยายามที่จะขายอาหารและผักที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับของลี่เอ๋อแต่รสชาติและคุณภาพก็ยังแตกต่างกันอยู่ พวกเขาพยายามจะเลียนแบบข้าลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้กังวลมากนักลี่เอ๋อมั่นใจในรสชาติอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของลี่เอ๋อและคุณภาพของผักที่ลี่เอ๋อปะลูกเอง ถึงพวกเขาจะพยายามเลียนแบบข้าแต่ก็ไม่มีทางทำได้เหมือนหรอกลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อตั้งใจขายของต่อไปและพยายามดึงดูดลูกค้าด้วยความซื่อสัตย์และรอยยิ้ม เนื้อตุ๋นร้อนๆผักสดๆใหม่ๆจ้า ลี่เอ๋อตะโกนเรียกลูกค้าเสียงใสๆของลี่เอ๋อดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา ลูกค้าหลายคนยังคงมาซื้ออาหารและผักของลี่เอ๋อเพราะพวกเขาติดใจในรสชาติและคุณภาพของมัน ข้าว่าอาหารของลี่เอ๋ออร่อยกว่าเยอะเลย ใช่ผักของลี่เอ๋อก็สดและกรอบกว่าด้วย ข้าจะซื้อของลี่เอ๋อเหมือนเดิม ลี่เอ๋อยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อได้ยินลูกค้าพูดเช่นนั้นลี่เอ๋อรู้ว่าลี่เอ๋อต้องพยายามรักษาคุณภาพอาหารและผักของลี่เอ๋อให้ดีที่สุดเพื่อรักษาลูกค้าเก่าและดึงดูดลูกค้าใหม่ๆข้าต้องคิดหาวิธีทำให้ของข้าแตกต่างจากของคนอื่นลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มคิดค้นเมนูอาหารใหม่ๆและทดลองปลูกผักสายพันธุ์ใหม่ๆเพื่อสร้างความหลากหลายให้กับสินค้าของลี่เอ๋อ ข้าจะทำให้ของข้าเป็นที่จดจำและไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ลี่เอ๋อบอกตัวเอง ตอนที่ 26 เคล็ดลับความอร่อย ถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งพยายามเลียนแบบอาหารและผักของลี่เอ๋อแต่ลี่เอ๋อก็ไม่เคยหวั่นไหวลี่เอ๋อมั่นใจในรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารของลี่เอ๋อและคุณภาพของผักที่ลี่เอ๋อปลูกเอง ข้ามีเคล็ดลับความอร่อยที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาสูตรอาหารของลี่เอ๋อลี่เอ๋อทดลองส่วนผสมใหม่ๆและปรับปรุงรสชาติให้ดียิ่งขึ้นลี่เอ๋อใช้ความรู้ที่ได้มาจากชาติก่อนผสมผสานกับวัตถุดิบท้องถิ่นที่หาได้ในหมู่บ้าน ข้าจะลองใส่สมุนไพรชนิดนี้ลงไปด้วยลี่เอ๋อคิดมันอาจจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับเนื้อตุ๋นของข้า ลี่เอ๋อใช้สมุนไพรและเครื่องเทศต่างๆอย่างพิถีพิถันปรุงรสอาหารของลี่เอ๋อให้มีรสชาติที่กลมกล่อมและลงตัว รสชาติของอาหารของข้าต้องไม่เหมือนใครลี่เอ๋อบอกตัวเอง นอกจากรสชาติแล้วลี่เอ๋อยังให้ความสำคัญกับความสดใหม่ของวัตถุดิบลี่เอ๋อใช้ผักที่ลี่เอ๋อปลูกเองซึ่งมีความสดและกรอบกว่าผักที่คนอื่นปลูก ผักของข้าสดใหม่ทุกวันเพราะข้าเก็บมันจากแปลงผักเองลี่เอ๋อบอกลูกค้า ลี่เอ๋อดูแลเอาใจใส่ทุกขั้นตอนในการทำอาหารตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบการปรุงรสไปจนถึงการจัดจานลี่เอ๋อทำอาหารด้วยความรักและความใส่ใจ อาหารของข้าไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นความรู้สึกลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อเชื่อว่าความรักและความใส่ใจที่ลี่เอ๋อใส่ลงไปในอาหารจะทำให้ลูกค้าของลี่เอ๋อรู้สึกได้ถึงความพิเศษของมัน และก็เป็นจริงดังคาดลูกค้าของลี่เอ๋อต่างก็ชื่นชอบรสชาติอาหารของลี่เอ๋อและติดใจในความสดใหม่ของผักที่ลี่เอ๋อปลูกเอง อาหารของเจ้านี่อร่อยจริงๆนะลี่เอ๋อ ใช่ข้าไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนเลย ข้าจะซื้อของเจ้าไปกินทุกวันเลย ลี่เอ๋อยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อได้ยินคำชมจากลูกค้าลี่เอ๋อรู้ว่าความพยายามของลี่เอ๋อไม่สูญเปล่า ข้าจะทำอาหารที่อร่อยที่สุดต่อไปลี่เอ๋อบอกตัวเองข้าจะทำให้ลูกค้าของข้ามีความสุข ลี่เอ๋อยังคงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอลี่เอ๋อเรียนรู้เทคนิคการทำอาหารใหม่ๆและทดลองปลูกผักสายพันธุ์ใหม่ๆเพื่อสร้างความหลากหลายให้กับสินค้าของลี่เอ๋อ ข้าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองข้าจะทำให้ร้านอาหารของข้าเป็นที่รู้จักไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ตอนที่ 27 ชีวิตใหม่ที่สดใสขึ้น เมื่อพ่อและแม่ของลี่เอ๋อมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นชีวิตของครอบครัวลี่เอ๋อก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากพวกท่านสามารถลุกขึ้นมาช่วยเหลือลี่เอ๋อทำงานต่างๆได้ทำให้ลี่เอ๋อมีเวลาไปจัดการเรื่องอื่นๆได้มากขึ้น ข้าดีใจมากที่พ่อกับแม่หายป่วยลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองต่อไปนี้พวกเราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันเสียที พ่อของลี่เอ๋อกลับมาแข็งแรงพอที่จะออกเรือหาปลาได้อีกครั้งทำให้ครอบครัวของลี่เอ๋อมีรายได้เพิ่มขึ้น ส่วนแม่ของลี่เอ๋อก็ช่วยดูแลบ้านและทำอาหารให้ทุกคนกิน ข้าจะออกเรือหาปลาให้เยอะๆเลยพ่อของลี่เอ๋อกล่าวอย่างกระตือรือร้น ข้าก็จะทำอาหารอร่อยๆให้ทุกคนกินแม่ของลี่เอ๋อเสริม เสี่ยวเป่าและเสี่ยวฮวาเองก็มีความสุขมากที่พ่อและแม่ของพวกเขากลับมาแข็งแรงพวกเขาช่วยลี่เอ๋อทำงานเล็กๆน้อยๆและตั้งใจเรียนหนังสือ ข้าจะตั้งใจเรียนจะได้โตขึ้นมาช่วยพี่ลี่เอ๋อทำงานเสี่ยวเป่าพูด ข้าก็จะช่วยพี่ลี่เอ๋อทำอาหารเสี่ยวฮวาเสริม ลี่เอ๋อมองดูครอบครัวของลี่เอ๋อด้วยความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจลี่เอ๋อรู้สึกว่าครอบครัวของลี่เอ๋อมีความสุขและมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิม ข้าต้องทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นกว่านี้อีกลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มวางแผนสำหรับอนาคตของลี่เอ๋อลี่เอ๋อคิดถึงวิธีการที่จะขยายธุรกิจของลี่เอ๋อและทำให้ครอบครัวของลี่เอ๋อมีชีวิตที่มั่นคงยิ่งขึ้น ข้าอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองลี่เอ๋อบอกพ่อและแม่ของลี่เอ๋อ ร้านอาหารพ่อของลี่เอ๋อถามด้วยความแปลกใจ ใช่เจ้ากะลี่เอ๋อตอบข้าอยากจะทำอาหารอร่อยๆให้ผู้คนได้กินและสร้างรายได้ให้มากขึ้น แต่การเปิดร้านอาหารต้องใช้เงินเยอะนะลูกแม่ของลี่เอ๋อกล่าว ข้าเก็บเงินไว้ได้ส่วนหนึ่งแล้วเจ้ากะลี่เอ๋อตอบและข้าก็จะพยายามเก็บเงินให้ได้มากขึ้น พ่อและแม่ของลี่เอ๋อมองหน้ากันครู่หนึ่งแล้วก็ยิ้มออกมา ถ้าเจ้าอยากทำจริงๆพ่อกับแม่ก็สนับสนุนเจ้าพ่อของลี่เอ๋อกล่าว ใช่แล้วลูก แม่จะช่วยเจ้าเตรียมอาหาร แม่ของลี่เอ๋อเสริม ลี่เอ๋อดีใจมากที่พ่อและแม่ของลี่เอ๋อสนับสนุนความฝันของลี่เอ๋อลี่เอ๋อรู้ว่าลี่เอ๋อต้องทำงานหนักและอดทนแต่ลี่เอ๋อก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความฝันของลี่เอ๋อเป็นจริง ข้าจะทำให้สำเร็จให้ได้ลี่เอ๋อบอกตัวเองข้าจะทำให้ครอบครัวของข้ามีความสุข ตอนที่ 28 ความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้น หลังจากที่หวังไท่กงและหวังเอ้อได้ส่วนแบ่งจากกำไรของลี่เอ๋อไปพวกเขาก็ยิ่งได้ใจพวกเขาเริ่มเข้ามาวุ่นวายกับลี่เอ๋อมากขึ้นและเรียกร้องขอส่วนแบ่งที่มากขึ้น วันนี้เจ้าขายได้เท่าไหร่เอามาให้พวกข้าครึ่งหนึ่งหวังเอ้อพูดด้วยท่าทีหยาบคาย ครึ่งหนึ่งเป็นไปไม่ได้ลี่เอิดวาดข้าตกลงกับพวกท่านไว้แค่1 ใน 3 1 ใน 3มันน้อยไปหวังไท่กงกล่าวเจ้าขายได้ดีขนาดนี้เจ้าควรจะแบ่งให้พวกข้ามากกว่านี้ ข้าให้พวกท่านไปมากพอแล้วลี่เอ๋อตอบถ้าพวกท่านไม่พอใจ ก็เชิญพวกท่านกลับไป เจ้ากล้าไล่พวกข้าเหรอหวังเอ้อขู่ ข้าไม่ได้ไล่พวกท่าน แต่ข้าไม่ยอมให้พวกท่านเอาเปรียบข้า เจ้าหวังเอ้อกำหมัดแน่น พอได้แล้วเอ้อหวังไท่กงห้ามปรามอย่ามีเรื่องกับนางเลย แต่พ่อ ข้ามีแผนที่ดีกว่านั้น หวังไท่กงกระซิบกระซาบบางอย่างกับหวังเอ้อหวังเอ้อพยักหน้าอย่างเข้าใจแล้วหันมายิ้มเยาะลี่เอ๋อ ก็ได้พวกข้าไม่เอาเงินเจ้าก็ได้หวังไท่กงพูดแต่พวกข้ามีข้อแม้อย่างหนึ่ง ข้อแม้อะไรลี่เอ๋อถามอย่างระแวดระวัง เจ้าต้องให้พวกข้ามาช่วยเจ้าขายของ ช่วยข้าขายของ ใช่แล้วหวังเอ้อตอบพวกข้าจะช่วยเจ้าเรียกลูกค้าช่วยเจ้าจัดของแล้วก็ช่วยเจ้าคิดเงิน ข้าไม่ต้องการให้พวกท่านมาช่วยลี่เอ๋อตอบกลับ เจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหวังไท่กงกล่าวถ้าเจ้าไม่ให้พวกข้าช่วย พวกข้าก็จะ หวังไท่กงเว้นคำพูดไว้แต่สายตาของเขาก็สื่อความหมายชัดเจน ลี่เอ๋อรู้ว่าคนพวกนี้กำลังขู่เข็นลี่เอ๋อลี่เอ๋อไม่อยากให้พวกเขามีเรื่องในตลาดแต่ลี่เอ๋อก็ไม่อยากให้พวกเขาเข้ามาวุ่นวายกับธุรกิจของลี่เอ๋อ ก็ได้ลี่เอ๋อพูดเสียงสั่นแต่พวกท่านต้องสัญญาว่าจะไม่ขโมยเงินข้า ฮ่าฮ่าหวังเอ้อหัวเราะใครจะไปขโมยเงินเจ้ากัน พวกข้าแค่ต้องการช่วยเจ้าจริงๆหวังไท่กงเสริม ลี่เอ๋อมองหน้าพวกเขาอย่างไม่ไว้ใจแต่ก็จำใจต้องยอมตกลง ตั้งแต่วันนั้นหวังไท่กงและหวังเอ้อก็มาที่แผงขายของของลี่เอ๋อทุกวันพวกเขาพยายามที่จะเข้ามาวุ่นวายกับทุกอย่างและพยายามที่จะควบคุมลี่เอ๋อ เจ้าควรจะขายอาหารราคาแพงกว่านี้หวังไท่กงสั่ง เจ้าควรจะใช้ผักที่ถูกกว่านี้หวังเอ้อแนะนำลี่เอ๋อไม่พอใจอย่างมากแต่ก็ไม่กล้าขัดขืนพวกเขามีอิทธิพลในตลาดและลี่เอ๋อไม่อยากมีปัญหากับพวกเขา ข้าต้องอดทนลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองข้าต้องหาทางเอาคืนพวกท่านให้ได้ แต่ลี่เอ๋อจะทำอย่างไรได้หวังไท่กงและหวังเอ้อดูเหมือนจะไม่มีวันยอมแพ้และพวกเขาก็ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ความไม่พอใจของลี่เอ๋อเพิ่มขึ้นทุกวันและลี่เอ๋อเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง ตอนที่ 29 ลางร้าย สถานการณ์ที่แผงขายของของลี่เอ๋อเริ่มตึงเครียดขึ้นทุกทีหวังไท่กงและหวังเอ้อเข้ามาวุ่นวายกับกิจการของลี่เอ๋อมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาพยายามที่จะควบคุมทุกอย่างและบงการให้ลี่เอ๋อทำตามที่พวกเขาต้องการ เจ้าควรจะขึ้นราคาอาหารอีกหวังไท่กงสั่ง ไม่เจ้าการราคาที่ข้าขายก็เหมาะสมดีอยู่แล้วลี่เอ๋อตอบ เจ้าอย่ามาเถียงข้าหวังเอ้อตอดว่าถ้าเจ้าไม่ขึ้นราคาพวกข้าจะไม่ช่วยเจ้าขายของ พวกท่านลี่เอ๋อกัดฟันกรอด ลี่เอ๋อไม่อยากมีปัญหากับพวกเขาแต่ลี่เอ๋อก็ไม่อยากขึ้นราคาอาหารเพราะลี่เอ๋อรู้ว่าลูกค้าหลายคนของลี่เอ๋อเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ไม่ได้มีเงินมากมาย ข้าจะไม่ขึ้นราคาอาหารลี่เอ๋อตอบกลับเสียงหนักแน่น เจ้ากล้าขัดคำสั่งพวกข้าเหรอหวังไท่กงถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ข้าไม่ได้ขัดคำสั่งพวกท่าน แต่ข้ากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกต้องเจ้าคิดว่าเจ้าฉลาดกว่าพวกข้าหรือไงหวังเอ้อเยาะเย้ย ข้าไม่ได้คิดเช่นนั้นแต่ข้า พอได้แล้วหวังไท่กงห้ามปรามอย่ามีเรื่องกับนางเลย แต่พ่อ ข้ามีแผนที่ดีกว่านั้น หวังไท่กงกระซิบกระซาบบางอย่างกับหวังเอ้อหวังเอ้อพยักหน้าอย่างเข้าใจแล้วหันมายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ให้ลี่เอ๋อ ก็ได้พวกข้าไม่บังคับเจ้าก็ได้หวังไท่กงพูดแต่ถ้าเจ้าขายของไม่ดีก็อย่ามาโทษพวกข้าก็แล้วกัน ข้าจะขายของของข้าได้ดีแน่นอนลี่เอ๋อตอบกลับ แต่ในใจของลี่เอ๋อกลับรู้สึกไม่มั่นใจนักลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนมีลางร้ายบางอย่าง วันต่อมาลี่เอ๋อสังเกตเห็นว่าลูกค้าของลี่เอ๋อลดลงอย่างเห็นได้ชัดหลายคนที่เคยซื้ออาหารและผักของลี่เอ๋อเป็นประจำหายหน้าหายตาไป เกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้ลูกค้าถึงน้อยจังลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อพยายามตะโกนเรียกลูกค้าแต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจลี่เอ๋อรู้สึกแปลกใจและกังวล หรือว่าจะเป็นเพราะพวกเขารู้ว่าหวังไท่กงและหวังเอ้อมาช่วยข้าขายของลี่เอ๋อคิด ลี่เอ๋อนึกถึงคำพูดของชาวบ้านหลายคนที่เคยบอกว่าพวกเขาไม่ชอบหวังไท่กงและหวังเอ้อลี่เอ๋อกลัวว่าลูกค้าของลี่เอ๋อจะไม่พอใจที่เห็นคนพวกนั้นมาวุ่นวายกับกิจการของลี่เอ๋อ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆข้าจะทำยังไงดีลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มรู้สึกกลัวลี่เอ๋อกลัวว่าธุรกิจที่ลี่เอ๋อสร้างมาทั้งหมดจะพังทลายลงเพราะหวังไท่กงและหวังเอ้อ ไม่นะข้าจะไม่ยอมให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นลี่เอ๋อบอกตัวเอง ลี่เอ๋อตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงลี่เอ๋ออยากรู้ว่าทำไมลูกค้าของลี่เอ๋อถึงหายหน้าหายตาไปและหวังไท่กงและหวังเอ้อกำลังวางแผนอะไรกันแน่ ลี่เอ๋อเริ่มสังเกตพฤติกรรมของหวังไท่กงและหวังเอ้ออย่างลับๆและลี่เอ๋อก็พบว่าพวกเขากำลังทำในสิ่งที่น่าสงสัย ลี่เอ๋อเห็นหวังเอ้อแอบไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆในตลาดและพูดจาบางอย่างที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจ ลี่เอ๋อยังเห็นหวังไท่กงแอบเอาอะไรบางอย่างไปใส่ในอาหารของลี่เอ๋อแต่ลี่เอ๋อไม่รู้ว่ามันคืออะไร พวกเขากำลังทำอะไรกันแน่ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองด้วยความสงสัย ลี่เอ๋อรู้สึกว่ามีอันตรายบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาและลางร้ายที่ลี่เอ๋อรู้สึกก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตอนที่30จุดแตกหัก ลางร้ายที่ลี่เอ๋อรู้สึกมาตลอดหลายวันกลายเป็นความจริงในที่สุดหวังไท่กงและหวังเอ้อไม่ได้แค่เข้ามาวุ่นวายในกิจการของลี่เอ๋อเท่านั้นแต่พวกเขายังทำในสิ่งที่ร้ายกาจกว่านั้นอีก วันหนึ่งขณะที่ลี่เอ๋อกำลังยุ่งกับการขายของก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาหาลี่เอ๋อด้วยสีหน้าไม่พอใจ นี่แม่ค้า อาหารของเจ้าเป็นอะไรไปทำไมวันนี้รสชาติถึงได้แย่แบบนี้ แย่ลี่เอ๋องุนงุนเป็นไปไม่ได้ อาหารของข้าก็ปรุงเหมือนเดิมทุกวัน ไม่เหมือนเดิมเลยวันนี้รสชาติมันแปลกๆข้ากินไปคำเดียวก็แทบทนไม่ได้แล้ว ลูกค้าคนนั้นบ่นอุบแล้วก็เดินจากไปด้วยความไม่พอใจ ลี่เอ๋อรู้สึกใจหายวาบลี่เอ๋อรีบชิมอาหารของลี่เอ๋อดูก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ารสชาติมันเปลี่ยนไปจริงๆเกิดอะไรขึ้นทำไมรสชาติอาหารของข้าถึงเปลี่ยนไปได้ลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อเริ่มสำรวจอาหารของลี่เอ๋ออย่างละเอียดและลี่เอ๋อก็พบว่ามีบางอย่างแปลกปลอมเจือปนอยู่ในอาหารของลี่เอ๋อ นี่มันผงอะไรลี่เอ๋อขมวดคิ้ว ลี่เอ๋อไม่เคยเห็นผงชนิดนี้มาก่อนแต่ลี่เอ๋อจำได้ว่าเมื่อวานนี้หวังเอ้อแอบเอาอะไรบางอย่างมาใส่ในอาหารของลี่เอ๋อ หวังเอ้อเขาเอายาพิษมาใส่ในอาหารของข้าลี่เอ๋อตระหนักได้ ลี่เอ๋อโกรธมากจนตัวสั่นลี่เอ๋อไม่เคยคิดเลยว่าคนพวกนั้นจะทำเรื่องเลวร้ายได้ถึงขนาดนี้ พวกเขาต้องการจะทำลายธุรกิจของข้าลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเอง ลี่เอ๋อรีบวิ่งไปหาหวังไท่กงและหวังเอ้อที่ยืนหัวเราะเยาะอยู่ไม่ไกล พวกท่านทำเรื่องเลวร้ายอะไรลงไปลี่เอิดวาด พวกข้าทำอะไรพวกข้าเปล่าทำอะไรทั้งนั้นหวังไท่กงตอบด้วยท่าทีไร้เดียงสา อย่ามาโกหกข้ารู้ว่าพวกท่านเอายาพิษมาใส่ในอาหารของข้า ยาพิษเจ้าพูดเรื่องอะไรของเจ้าหวังเอ้ยเยาะเย้ย พวกท่านต้องการจะทำลายธุรกิจของข้าใช่ไหมพวกท่านต้องการจะให้ข้าไม่มีทางทำมาหากินใช่ไหม เจ้าพูดจาเหลวไหลหวังไท่กงกล่าวพวกข้าแค่ต้องการช่วยเจ้าขายของเท่านั้น ช่วยพวกท่านไม่ได้ช่วยอะไรข้าเลย พวกท่านเอาแต่จะมาวุ่นวายกับข้าและทำร้ายข้า เจ้าพูดมากเกินไปแล้วหวังเอ้อขู่ถ้าเจ้ายังไม่หยุดพูด พวกข้าจะ พวกท่านจะทำอะไรข้าลี่เอ๋อตอบกลับพวกท่านทำร้ายข้ามามากพอแล้วข้าจะไม่ยอมให้พวกท่านทำร้ายข้าได้อีก เจ้าหวังเอ้อกำหมัดแน่น พอได้แล้วเอ้อหวังไท่กงห้ามปรามอย่ามีเรื่องกับนางเลย แต่พ่อ ข้ามีแผนที่ดีกว่านั้น หวังไท่กงกระซิบกระซาบบางอย่างกับหวังเอ้อหวังเอ้อพยักหน้าอย่างเข้าใจแล้วหันมายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ให้ลี่เอ๋อ ก็ได้พวกข้าไม่ทำอะไรเจ้าก็ได้หวังไท่กงพูดแต่ถ้าเจ้ายังไม่หยุดพูด พวกข้าจะไปบอกชาวบ้านว่าอาหารของเจ้ามียาพิษ อะไรนะลี่เอิดวาดพวกท่านกล้าทำเรื่องแบบนั้นจริงๆเหรอ ทำไมข้าจะไม่กล้าหวังเอ้อตอบถ้าข่าวลือเรื่องนี้แพร่กระจายไปไม่มีใครกล้าซื้ออาหารของเจ้าอีกแน่ ลี่เอ๋อรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าลี่เอ๋อไม่เคยคิดเลยว่าคนพวกนี้จะทำเรื่องเลวร้ายได้ถึงขนาดนี้ พวกท่านมันลี่เอ๋อพูดไม่ออก เจ้าตัดสินใจได้หรือยังหวังไท่กงถาม ลี่เอ๋อมองหน้าพวกเขาด้วยความโกรธแค้นลี่เอ๋อรู้ว่าคนพวกนี้ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยพวกเขายังคงเห็นแก่ตัวโลภและพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่คราวนี้พวกเขาทำเกินไปแล้วพวกเขาทำร้ายลี่เอ๋อมากเกินไปแล้ว ข้าจะไม่ยอมอีกต่อไปลี่เอ๋อพึมพำกับตัวเองข้าจะสู้ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม EP ถัดไป